เลิกเรียนแล้ว สดชื่นขึ้นมาทันทีกลับบ้าน
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เฟิร์น
จ้า
ทำอะไรอยู่ลูกมากินข้าวแล้ว
จ้าอีกนิดนึง
เฟิร์น
จ้า
แม่จะออกไปข้างนอก
ไปเลย ไปเลยจ้า ไม่ได้กินนานแล้วขนมกระดาษ รสโคล่าด้วย ยังอร่อยเหมือนเดิม
เฟิร์น มากินข้าว
เอาจ้า
ทำอะไรอยู่แม่ทำกับข้าวเสร็จตั้งนานแล้ว
อ่านหนังสืออยู่ อร่อย โอ้ยง่วงนอน ตื่นเช้าทุกวันเลยอ่ะ นอนก่อนแล้วกัน ค่อยทำอะไร
เฟิร์น ทำการบ้านหรือยังลูก
ทำแล้ว
แล้วไม่กินข้าวเย็นเหรอ
กินไปแล้วกินอยู่ เสียงอะไรอ่ะ สนุกอ่ะ สนุกอ่ะ
เฟิร์น
จ้า
ลูกเอ้ย
จ้า
ไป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 ข้างนอกกับแม่เร็ว
โอ้ยหนูทำธุระอยู่
ทำธุระอะไรดูทีวีอยู่เนี่ยฮะ
ก็หนู ไม่ได้ดูทีวี ทำการบ้านกันดีกว่า โหให้การบ้านอะไรกันมานักหนาเนี่ย เปรียบเทียบคะแนนความวิตกกังวลในการสอบ ค่ะ
เฟิร์นลูกเฟิร์นทำการบ้านอยู่หรือเปล่าลูก
ใช่จ้า
แม่ไม่เชื่อ ทำจริงเหรอ
จริงแม่เปิดเข้ามาสิ
ล็อกอะ
หนูทำจริงๆ แม่ ทำจริงก็ไม่เชื่อ คิดไม่ออก ไม่ทำแล้วกันกันบ้านโทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหล เท็ดดี้ แก ฮะ ทำการบ้านหรือยังอะ
เฟิร์น
จ้า
ทำอะไรอยู่ลูกไม่ได้ทำการบ้านแล้วเสียงดังจัง
อ๋อทำการบ้านหนูปรึกษากับเพื่อนอยู่
เปิดประตูสิ
แป๊บนึงจ้าหนูกำลังยุ่งมากเลยแม่มันยากอะ แม่เข้ามา ใช่ฉัน คิดไม่ออกมันเบื่อไง
ยากจังเลยอ่ะ อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ เรียนพิเศษทุกวันเลยอ่ะ อยากกลับบ้าน ได้สกุชชี่มาใหม่ ชอบสุดๆอันนี้ English Bed ตื่นเต้น โอ้โห หอมด้วย โอ้ โห สโลว์สุดๆโอ้ โห จ้า
เฟิร์นทำอะไรลูก
อ๋อ หนูทำการบ้านอยู่จ้า
ออกมาหน่อย
ทำไมจ้า
ลุงป้าเข้ามานู่น
มาทำอะไรอ่ะ
เร็วมาหวัดดีเขาก่อน
จ้า อุ้ยกินอะไรดีอ่ะ เฮ้ย ร้านลุงดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรนี้
เอาเฟิร์น ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
กลับไม่ได้
อ่า วันนี้มีเวรนะดิ
นี่ไง
<laughs> ถ้างั้นกลับก่อนนะบ๊ายบา
โอ้ยช่วยทิ้งขยะหน่อยดิ
ย วันนี้ไม่ใช่เวรเรา
โอ้ยไม่ช่วยทิ้งกันบ้างอะ จบไปแล้วนะคะกับ10อย่างที่พวกเราทำกันหลังเลิกเรียน ว่าแต่พี่เฟิร์นทำอะไรหน้าหลังเลิกเรียน ไปนอนดีกว่าง่วง อ้อลืมไปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ อีกอย่างมาแชร์มาไลค์ให้พี่เฟิร์นตรงนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปกินนมดีกว่า ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์กันเยอะๆนะ ไปจริงแล้วนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย